อัปเดตข่าววันที่ ห้า สิงหาคมนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งของตลาดอสังหาริมทรัพย์บ้านเรานะครับ ที่มีการกว้านซื้อของนักทุนต่างชาติ แล้วก็นักทุนในไทยมากขึ้นนะครับ ก็ในฝั่งของ Bitcoin Cryptocurrency นะครับ ที่มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายเลย มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เราดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับก่อนอื่นเนี่ยขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเรา และดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และก่อนที่เริ่มที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะในเช้านี้กับเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ อันแรกเลยที่เราจะคุยกันก็คือในฝั่งของดาวโจนส์นะ ดาวโจนส์เนี่ยมีการปรับตัวลงมานิดหน่อยนะครับ ก็ยังออกข้างอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราดูจากตัวการขึ้นรอบนี้เนี่ยดูเหมือน strong นะ แล้วก็แข็งแรงนะครับ น่าจะมีแรงที่จะขึ้นไม่ได้อีกนะครับ อาจจะมีโอกาสที่จะทะลุแถวประมาณ สามหมื่นสามพันสองร้อย เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ในฝั่ง Tesla นะครับก็ขึ้นมาจ่อแล้วเหมือนกันนะครับจากตัว bottom ที่มันลงไปแถวประมาณ หกร้อย กว่านะ ตอนนี้ขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับสำหรับ Tesla นะครับ หลังจากที่มีการประกาศข่าวนะ เรื่องงบนะครับ แล้วก็เรื่องการขายตัว Bitcoin ออกไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น่าจะเป็นข่าวดีของเขาอะนะครับ ก็เลยดีดกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็ในฝั่งของ Bitcoin นะ มีการซึมๆของราคาลงมาประมาณ เจ็ด วันละนะครับ แล้วก็วันนี้ช่วงประมาณ เจ็ดโมงเนี่ยมีการปิดใช่ไหมแท่งแท่งนี้แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นมานะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นลักษณะของการปิดแท่งแบบนี้ น่าจะมีลักษณะของ engulfing เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นสัญญาณการกลับตัวขึ้นต่อนะสำหรับในฝั่งของ บี ที ซี นะครับ ในฝั่ง NASDAQ นะครับ NASDAQ ก็ทรง กราฟค่อนข้างสวยเลยนะ ซึมๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ไหลๆขึ้นมาเรื่อยๆ ไหลแบบงงๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในฝั่งของน้ำมันเนี่ยหลุดไปละนะครับ ที่เราตีกันไว้นะครับ ก็มีการเบรกลงไปละนะครับ ถ้าเกิดใครที่มีการเทรดแบบฝั่ง short อะไรเงี้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสเนาะ แล้วก็วาง risk reward ในการเทรดดีๆ วาง money management ดีๆนะครับ ก็น่าจะเป็นโอกาส ก็จะมีให้เห็นนะแถวประมาณ แปดสิบห้า นะครับ แล้วก็อาจจะ drop ไปแถวประมาณ หกสิบสอง เลยนะ ก็ไม่รู้ว่าน้ำมันจะเป็นยังไง เพราะว่าในช่วงที่มันมีการปรับตัวขึ้นมาแถวเนี้ย มีข่าวที่ค่อนข้างดีเยอะมากเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นสัญญาณในการกลับตัวได้นะครับ อีกหนึ่งอันทางจิตวิทยานะครับ คราวนี้ในฝั่งของ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ เราขยับลงไปดูนิดนึง ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย ก็ยังยืนอยู่แถวๆ high เก่าที่มันมีการเบรกขึ้นมาตรง หนึ่งร้อยห้า เนาะ ก็ยังซึมๆอยู่นะครับ ทางนี้ทางนั้นถ้าเกิดตัวทรัพย์สินมีการเทขายออกมา คนก็น่าจะ flow กลับมาที่ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ก็อาจจะมีการ rebound เกิดขึ้นได้นะครับ แต่คราวนี้ในฝั่งของกราฟมันนะครับ กราฟ week เนี่ย ดี เอ็กซ์ วาย ก็เหมือน peak ไปแล้วอะนะครับ เพราะว่ามีลักษณะของ divergence เกิดขึ้น แล้วก็มีสัญญาณ engulfing เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ในฝั่งของภาพมันเนี่ย ก็ไม่ค่อยสวยเลยนะ มีลักษณะของ shooting star เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับเบรกแล้วก็มีการเทขายลงมานะครับ ก็น่าจะเป็นสัญญาณการจบรอบหรือว่าการกลับตัวของดอลลาร์ได้นะครับ คราวนี้มาดูกันที่ข่าวแรกดีกว่านะครับ ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือทางฝั่งของนักลงทุนในไทยเนาะแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ตอนนี้เขาไล่กว้านซื้อโรงแรมในประเทศไทยกันเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็คาดปีนี้จะมีการปิดดีลที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เขาเล็งๆกันนะครับ ก็จะเป็นหัวเมืองเนาะที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับ อย่างเช่นกรุงเทพเนาะต่างชาติเข้ามาก็เข้ามากรุงเทพก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ภูเก็ต สมุย พัทยา เชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวหมดเลยนะครับ ที่เขาเข้าไปกว้านซื้อกันนะครับ ตรงนี้ก็มีการเติบโตของเรื่องการท่องเที่ยวในไทยเนี่ยมากขึ้นเนาะ แล้วก็เหมือนเป็นจุดกลับตัว แล้วก็ดูเหมือนจะมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซึ่ง การเข้าไปซื้อของนักลงทุนเนี่ยที่เขาสนใจเข้าไปซื้อเนี่ยเขามีเงื่อนไขอยู่ สาม อันหลักๆเนาะจากตัวงานวิจัยที่เขา research มานะครับ อันแรกก็คือเขามองถึงผลตอบแทนเนาะต้องมากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แล้วก็อายุของอาคารเนี่ยมันไม่ควรเกิน สิบห้า ปี หรือว่า สิบ ปีก็คือยังเป็นโรงแรมหรือเป็นอาคารใหม่อยู่นะครับ แล้วก็จำนวนห้องพักควรจะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้องขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะคุ้มกับเงินลงทุนนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าเท่าที่ผมดูนะครับ หลักๆเลยเนี่ยที่เข้ามาซื้อน่าจะเป็นคนจีนนะครับ ตอนคนจีนตอนนี้ก็เหมือนมันอั้นอยากจะออกนอกประเทศด้วย แล้วก็อยากจะมาลงทุนในต่างประเทศด้วยนะครับ เพราะว่าประเทศเขาเนี่ยมีเงื่อนไขมี condition มีการควบคุมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะว่าบ้านเราเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่เขาเล็งเห็นนะตั้งแต่แรกๆเลย เพราะว่าจากที่ผมดูข่าวมานะครับข่าวก่อนหน้านี้ที่เรามีการโพสต์มีการโปรโมทให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็คือตอนนี้คนจีนเขาถูกล็อกถูกปิดกั้นใช่ไหมแล้วก็เรื่องโรงเรียนต่างประเทศหรือว่ามหาลัยนานาชาติอะไรเงี้ยก็ถูกปิดหมดเลยนะครับ เพราะนั้นเขาอยากจะส่งลูกของเขาหรือว่าหลานเขาเนี่ยมาเรียนที่บ้านเราค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น การโฟมา ในเรื่องการเข้ามาซื้อโรงแรมเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เรื่องบ้านด้วยนะครับที่น่าสนใจนะครับที่คนจีนเข้ามาลงทุนมาซื้อกันค่อนข้างเยอะเลยนะฮะก็เดี๋ยวจะอัปเดตในเรื่องนี้ ให้กับเพื่อนๆดูเรื่อยนะเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของจีนอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าเขามีการยกเลิกการประชุมนะประชุมที่เป็น meeting กับทางญี่ปุ่นนะครับหลังจากที่ทาง จี เซเว่น เนี่ย member นะครับตัวเขาเรียกว่าสมาชิกนะครับของ จี เซเว่น เนี่ยได้มีการออกมาพูดถึงตัว crisis ไต้หวันนะครับแล้วก็ทางจีนเนี่ยไม่พอใจเลยนะครับก็เลยทำการยกเลิกการประชุมนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นทันทีนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นสถานการณ์ที่คุกรุ่นไหมจะมีปัญหาเกิดขึ้นหลังจากนี้ไหมนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับเพราะว่าจีนมีปัญหากับฝั่งของไต้หวันใช่ไหมแล้วก็ทางสหรัฐเนี่ยก็เข้ามาแทรกแซงด้วยแล้วตอนนี้ก็มีญี่ปุ่นเข้ามานัวด้วยคนหนึ่งนะครับก็จะมัวๆนิดนึงก็อาจจะทำให้ สถานการณ์ sentiment ในการลงทุนเนี่ยน่าจะดูแย่ลงไปนะครับคราวนี้ ในฝั่งของ Coinbase นะ Coinbase เนี่ยเขามีเรื่องของการที่ทาง BlackRock นะครับก็เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับ การบริหารการจัดการให้กับนักลงทุนเนี่ยเข้ามา invest เข้ามาลงทุนนะครับในฝั่งของ Coinbase มาจอยกันนะครับมาจอยกัน join project นะครับเพื่อที่จะ เข้ามาเขาเรียกว่าขยายตลาดนะครับเกี่ยวกับเรื่องคริปโตเคอเรนซีนะครับให้กับทางลูกค้าที่เป็นสถาบันนะครับสถาบันเนาะก็น่าสนใจเลยก็ทำให้ตัว Coinbase เนี่ยพุ่งไปเมื่อวาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพุ่งทะลุขึ้นไปเลย เดี๋ยวเปิดกราฟเพื่อนๆดูนิดนึงนะว่ากราฟเนี่ยทางฝั่ง Coinbase มันทรงๆมาสักพักละนะครับแล้วก็เบรกขึ้นไปแล้วนะครับเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวซูมเอาออกนิดนึงนะครับถ้าดูในภาพ day เนาะ นี่ทะลุลงไปแล้วทะลุขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็มีการถูกกดลงมานะครับแต่ในนั้นเนี่ยก็จะมีแถวแนวต้านแนวรับประมาณนี้ ที่ได้มีการเบรกขึ้นไปนะครับขึ้นจาก bottom เนี่ยจากสี่สิบกว่าขึ้นไปประมาณโอ้โหร้อยกว่าเนี่ยมันมันเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับแต่เมื่อวานวันเดียวพุ่งไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวเนาะของทางฝั่งคริปโตนะครับที่น่าจะเป็นข่าวดีนะครับว่าเฮ้ยตลาดเนี่ยอาจจะมีการเปิดกว้างมากขึ้นนะครับสำหรับนักลงทุนสถาบันนะครับอีกอันนึงนะครับทางฝั่ง เอ็น เอฟ ที เนี่ย Meta หรือว่า Instagram เนี่ยเขาได้มีการเจาะตลาด เอ็น เอฟ ที เพิ่มขึ้นนะในร้อยประเทศนะครับแล้วก็จะมีการ create นะครับในฝั่งของ non fungible token นะครับตรงนี้เพิ่มเติมนะครับทางฝั่งของ Mark Zuckerberg เนี่ยเขาก็ประกาศออกมาแล้วนะครับน่าจะเป็นข่าวดีนะในฝั่งของตลาด เอ็น เอฟ ที นะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่เทรดหรือว่าซื้อขายกันอยู่ในฝั่งของ OpenSea อะไรพวกนี้หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับน่าจะมีความคึกคักของตลาดมากขึ้นนะครับคราวนี้มาในฝั่งข่าวที่มีการควบคุมของ regulator ให้กับเพื่อนดูนิดนึงนะทางฝั่งโปรตุเกสเนาะแบงก์โปรตุเกสเนี่ยเขาก็ได้มีการปิดนะครับในฝั่งของ ตัว Cryptocurrency Exchange Account นะสำหรับลูกค้าหลายเจ้าเลยนะครับตอนนี้เพราะว่าทาง regulator เนี่ยก็เข้ามาเข้มงวดแล้วก็เข้ามาบีบนะบีบนะทางฝั่งโปรตุเกสมีข่าวทั้งเรื่องการควบคุมตรงนี้มาสักพักนึงแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็เหมือนมีกฎระเบียบที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับก็ต้องรอดูกันนะอาจจะเป็นประเทศหนึ่งที่อาจจะมีการปรับตัวในเรื่องคริปโตที่ค่อนข้างช้ากว่าประเทศอื่นนะครับคราวนี้ในฝั่งของตัว Japan เนาะ crypto group นะครับใน Japan เนี่ยมีการพูดคุยกันถึงเรื่อง tax นะครับ tax ภาษีในฝั่งของ Japan ที่ มีการปรับนะที่สนับสนุนทางฝั่งของคนที่เทรดคริปโตกันมากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาจะปรับเป็น rate ในที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมันมีเรียกว่า loss หรือว่าการขาดทุนเกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถนำตัว loss ตรงนี้ไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าทาง regulator ทางฝั่ง Japan เนี่ยมีการสนับสนุนในฝั่ง cryptocurrency เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีเนาะในฝั่งของคริปโตนะครับที่มา sharing กันวันนี้ก็มาอ่านข่าวสรุปข่าวให้กับเพื่อนๆก็หวังว่าจะมีประโยชน์กันครับ แล้วสรุปข่าววันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของคริปโตนะที่เป็นข่าวดีหลาย ๆ อย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น regulator นะที่มีการสนับสนุนนะครับในฝั่ง Japan แล้วก็ทางฝั่ง Coinbase เนาะที่จอยกับ BlackRock นะครับแล้วก็สามารถขยายตลาดในฝั่งของสถาบันได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ในฝั่งของตลาดจีนนะครับ เรื่องการลงทุนนะครับในประเทศไทยเนาะที่มีนักลงทุนต่างประเทศเข้ามากว้านซื้อโรงแรมกันมากขึ้นนะครับถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ